สวัสดีค่ะ คนวันพฤหัสคะ15 วันแรกของเดือนมีนาคนวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้เขาบอกว่าจะได้ไปงานเกี่ยวกับงานบงานบุญ งานทำบุญบ้าน งานแบบ ไปประชุมที่มีคนเยอะๆนะคะ แล้วดีไหมพี่ฝนบอกในวาระที่คุณไปเรียนไปประชุมไปทำบุญ คุณกลับจะได้เจอมิตรภาพที่มันน่ารักด้วย ก่อนที่จะได้ดูดวงกันอย่างละเอียดนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ฝนด้วยนะแลกกันแลกกัน คนวันพฤหัสนะคะ 15 วันแรกของเดือนมีนาเนี้ยคุณกำลังชั่งใจอยู่ว่าคุณกำลังจะต้องทำงานหลายสิ่งหลายอย่าง หรือคุณกำลังคิดตัดสินใจสำหรับเจ้าของกิจการ เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดีเนาะเหมือนคิดอยู่ชั่งใจอยู่ว่าจะทำยังไงดี พี่ฝนบอกเลยว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณต้องไปหาความรู้เพิ่มเติม ต่อให้คุณอายุเท่าไหร่ก็ตาม อย่างคนอายุมากแล้วเกิดวันพฤหัสก็อาจจะต้องโอนเอ็นมาทางโลกสมัยใหม่และทำความเข้าใจกับเด็กสมัยใหม่นิดนึงว่าอ๋อน้องเขาทำงานแบบนี้จะทำให้คุณไปต่อ อย่าลืมนะคะใครที่อายุมากแล้วเกิดวันพฤหัสคุณมีประสบการณ์ค่ะใครที่อายุน้อยแล้วเกิดวันพฤหัสคุณมีเทคโนโลยีค่ะถ้าผสมก็ได้ เยี่ยมนะจ๊ะการเงินการทองนะคะจะหมดไปกับภาวะของการดูแลสุขภาพกับภาระที่คุณต้องจ่ายเป็นประจำอยู่นะจ๊ะแล้วก็บ้านนะคะ ระวังเรื่องออกจากบ้านระวังเรื่องไฟนะคะถอดปลั๊กไฟ อย่าเสียบปลั๊กอะไรที่เป็นสามตาไว้พี่ฝนกลัวอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นอากาศมันร้อนด้วยนะคะมาถึงเรื่องคุณพ่อคุณแม่ของคนที่เกิดวันพฤหัสห่วงเรื่องสายตาคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีการแพ้แสงหรือใครที่มีโปรเจกต์ที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มต้องเป็น แว่นต้องใส่แว่นกันแสงสายตา แว่นกันแดดแล้วก็มีต้องดูแลเกี่ยวกับต้อกระจกหรือเปล่าอันนี้ต้องดูแลชัดเจนเลยนะอันนี้เป็นภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ กลัวว่าจะต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับสายตาสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะสำหรับเรื่องการงานอาชีพของคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วเป็นพนักงานในองค์กร ช่วงนี้ งานเนี่ยคุณจะต้อง ไปติดต่อกับอีกคนหลายแผนกด้วยกันไม่ใช่ทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงของตัวเองจะต้องเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ กับคนแผนกอื่นเพื่อทำงานน่ะให้มันแบบสำเร็จไปได้ด้วยดีแต่ทีนี้เนี่ยถ้าคุณไปติดต่องานกับแผนกอื่นไว้แล้วเนี่ยแล้วให้ระวังการลืมหรือการไม่ได้ทำ แล้วปรากฏว่างานมันต้องส่งมันต้องเสร็จตามโปรเจกต์นั้นแล้วเนี่ย ปรากฏว่าอุ๊ยอยู่ดีๆงานไม่เสร็จเฉย นั่นแหละอันนี้ระวังการดูดวงที่ถูกต้องคือระวังแล้วมันจะไม่เกิดคุณก็ต้องไปตามงานก่อนล่วงหน้านะคะเพื่อที่ถึงวันส่งงานแล้วมันจะได้ทันเวลาพอดีจะได้ไม่ดึงเวลาให้งานไปช้ามากกว่าที่มันควรจะต้องเป็นไม่งั้นคนรับหน้าเสือรับหน้าจะเป็นคุณคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะเจ้าขององค์กรนะคะ เธอคะดูแลเกี่ยวกับสภาวะการเงินกับสต็อกให้ดีไม่ว่าคุณจะค้าขายสิ่งใดก็ตามให้ดูแลเกี่ยวกับตัวสต็อก สินค้าแพคเกจจิ้ง ไม่รู้แหละเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็การเงิน เขากลัวว่ามันจะกลายเป็นว่าคุณมาเจออีกทีแล้วคุณตกใจ นะคะสำหรับท่านเจ้าของกิจการนะแล้วก็เรื่องการโอนเงินถ้าใครเกิดวันพฤหัสแล้วทำงานออนไลน์แล้วหรือค้าขายแล้วสแกนอะไรพวกนี้ ระวังโดนสลิปปลอมนะต้องเทสก่อนนะคะว่าคุณโดนสลิปเงินโอนเงินปลอมหรือเปล่าให้เช็คให้ดีก่อนเกี่ยวกับทางด้านโอนเงินเกี่ยวกับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะเนอะข้าวยากหมากแพงก็ต้องเข้าใจก่อน เราก็ต้องป้องกันตัวแต่เรายังไม่ไปทำร้ายใครเนาะสำหรับเรื่องคู่ครองคนรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้คู่ของคุณเขาบอกว่าคู่ของคุณใน15วันนี้จะใจเย็น ดี สำหรับคนมีคู่ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เฮ้ยอยู่ดีๆเขาต้องขึ้นแล้วเว้ยช่วงนี้ไม่ขึ้น อารมณ์เสถียรมากขึ้นมีความใจเย็นมีความเข้าใจกันมากขึ้น นะจ๊ะแล้วก็สำหรับคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างคนโสดจะได้เจอคนเก่าๆนะคะคนที่เคยคุยเก่าๆที่อยู่ดีๆคุยแล้วหายเฉยอย่างเงี้ยจะกลับมาคุยด้วยจะใจคุณรู้สึกว่า แม่งจะเอายังไงกับกูวะประมาณเนี้ยแนะนำนะคะ ก็คุยแบบ ไม่ต้องสมมติคุณเคยให้ตำแหน่งเขาอยู่ที่10คุณอาจจะคุยเขาแค่6หรือ7พอ เพราะว่าถ้าคุณให้10อีกคุณก็เจ็บ นะคะไม่งั้นก็จะปิดโอกาสตัวเองไม่ให้คุยไปเจอคนใหม่ที่คุยอ่ะ แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะเปิดใจให้ใครอ่ะนึกออกไหมคนวันพฤหัสใน15วันนี้นะแต่ถ้าเจอเป็นเพื่อนกันได้ อย่างเช่นบอกว่าในตอนต้นว่าจะเจอในตามวัดตามที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มคุยกันเป็นกลุ่มก้อนของเพื่อนไปก่อนจะดีนะคะสำหรับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บที่อยากจะเตือนใน15วันนี้ให้ระวังเรื่อง กรดไหลย้อน แสบหน้าอกใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ฝนพรหมญาณดาวิสคอนต้องเข้าระวังเรื่องกรดไหลย้อนให้มากๆเนื่องจากว่ากินข้าวไม่ตรงเวลานะคะหรือนอนดึกตื่นเช้าซ้ำๆซ้ำๆจนมันแสบหน้าอกตอนนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็สำหรับผู้ชายนะคะก็ให้ระวังเกี่ยวกับการปวดหน่วงๆเกี่ยวกับช่วงท้องล่างด้วย ส่วนผู้หญิงก็ให้ระวังเรื่องการเจ็บปวดเกี่ยวกับมดลูกนะคะยังไงแล้วดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข แล้วก็รู้กับทุกข์ จะบอกว่าสุขทั้งหมดมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อยู่ชีวิตยังไงให้เรียนรู้ไปกับความทุกข์และก็ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดดับเกิดดับเดี๋ยวก็หายแต่ความคิดที่จะทุกข์หรือความคิดที่จะสุขมันอยู่ที่สมองของเราหวังว่าจะมีความปลอดโปร่งนะคะมีสงบร่มเย็นในใจกัน